สองสาม มึงวิ่งยืนวิ่งตรงๆดิ แล้วคุยได้คลิปไหมเนี่ยวิ่งตรงๆเป็นแม่เหี้ย โอ้
ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุข ลองคิดทบทวนเรื่องราวที่เราเคยผ่าน เก็บวันเวลา เก็บความทรงจำ เก็บเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้ในใจ ดอกไม้ที่เราสองคนเคยร่วมกันปลูกเธอนนเส้นนั้นที่เราสองคนเคยผ่านกองของขวัญของนั้นตุ๊กตาตัวนั้นที่เธอให้ฉันยังจำมันได้ไหม วันเวลาที่แสนมีความสุข วันที่เราซาบซึ้งและตรึงใจอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานๆรอยยิ้มของเธอยังจำมาจน
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Overspin ครับ เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ บอกได้เลยนะว่าเว็บนี้ดีมากๆครับ ฉลองเว็บเปิดใหม่แจกของ rare มากมายนะครับ เติมเกิน 230 บาท มีโอกาสได้ของถึง 16% นะครับ ใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็วิธีการเติมเงินครับ ก็จะมีซองของขวัญนะครับ แล้วก็จะมี True Wallet นะครับ แล้วก็จะมี KBank หรือกสิกรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับ และสุ่มของรางวัลนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยครับ มีสุ่มหมัดสุด rare ด้วยนะครับ หมัดสุด rare ครับ ก็จะมีหมัดม่วงหมัดบูย่าหมัดไซตามะ หมัดไฟหมัดหิมะนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรไม่เกลือนะครับ เพชรไม่เกลือก็จะมี 172 เพชร 68 เพชร 1,800 เพชร 3,600 เพชร แล้วก็ 1,000 เพชรนะครับ ก็สุ่ม 1 ครั้ง 59 เครดิตนะครับ ผมเติมมา 290 เครดิตครับ ก็กดไปเลยครับ ครั้งที่ 1 ครับ มาดูกันซิว่าเราจะไม่เกลือจริงหรือเปล่านะฮะ ครั้งที่ 1 ครับ ก็โอ้โห 68 เพชรนะครับ ก็ถือว่ายังไม่เกลือมากนะครับ ผมก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ ครั้งที่ 2 ครับ มาดูกันซิว่าจะไม่เกลือจริงหรือเปล่าครับ ขอละ 1,000 เพชร เฮ้ยทุกคน ผมได้ 1,800 เพชรนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเราเสียไปแค่ 59 เครดิตหรือ 59 บาทนะครับ อ่ะครั้งที่ 3 ครับ กดไปครับ มาดูกันซิว่าครั้งที่ 3 จะออกมาเป็นอันไหนนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครั้งที่ 2 เมื่อกี้นะครับ โอ้โห ครั้งที่ 3 ครับ ได้มา 5 เครดิตครับ อ่ะกดไปครับ ครั้งที่ 4 ครับ ครั้งที่ 4 ได้อะไร ครั้งที่ 4 โอ้โห 5 เครดิตเหมือนเดิมนะครับผม ครั้งที่ 5 ครับ ครั้งที่ 5 ครับผม ครั้งสุดท้ายแล้ว 68 เพชรนะครับ รวมๆแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับผม โอ้โห คุ้มมากๆนะสำหรับเว็บนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรหัสบัตร Garena นะครับ ที่เราจะเอาไปเติมเพชรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากเล่นเว็บ Overspin ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เคยคิดมั่งป่ะว่าตัวเองเป็นผัวที่ดีแบบขยันขยันอะไรเงี้ย
เคยคิด
ไง
แล้วมึงอะเคยคิดมั้งหรือเปล่า
เคยคิดว่าอะไร
ว่าเป็นภาระกูอะ
<laughs> ภาระแล้วรักหรือเปล่า
รักกันดิ
<laughs>
Down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down. We're getting on fire, we're raising up higher. The bottle is up, we're over the top, it's time to get wild. The time of our life, it's happening now. We're out of control, together we're rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs.
Ai trong cái lớp này vừa đập em tao làm nó vỡ đầu bước ra đây.
Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo.
Finally came! The big one.
เอ๊ะ น้องทำอะไรอ่ะ เอ็นดูน้องจังเลย เอ้า ใครแกล้งน้องอ่ะ ทำไมใจร้ายจังเลย ดูทำไม่น่ารักเลย แง่ โอ้น้องบอดอีกตัว ไปหาน้องๆดีกว่า เป็นยังไงบ้าง พวกเธอโอเคหรือเปล่า น้องๆคงอยากจะขอบคุณใบแหละทุกคน น่ารัก ไว้พบกันใหม่นะคะ
เอาอีกแล้วโอ้ย
ตัวปลอม
กวนยังไม่พอมาเอาเป็นตัวปลอมอีกแล้วโอ้แม่ง ข้างหน้าออกหน่อยข้างหน้าออกไปออกไปออกไปดีออกไปเถอะมึงไม่ออกกูออกเองก็ได้วะแม่
ดัง
อิ่มแล้ว
แล้วนายล่ะจริงปะ เราก็ปลอมเหมือนกัน
โอด
สมน้ำหน้าพวกไม่มีใครเอา รวมถึงคนดูด้วย
ครับนอนเพิ่งแต่ละซับร้อนๆแบงค์พันปึกปึกซ้อนๆทำหน้าอ่อนๆเดี๋ยวพี่ช้อนช้อนผู้ให้โนหนึ่งเขาตึงอะธรรมดาพี่ไม่ต้องดึงอะลงคิดรัวๆฟิตปึงอะอีกเดียวโลกเพชรก็ถึงละอ้าวคันยิกยิกให้เธอเกาหน่อยแรงเบนิดให้เบาๆหน่อยขึ้นมาเลยเท่าสเลยมาอ้อยรับรองว่าหืมอร่อยยุกยิกยิกอย่ามึงคิดว่าผมบ้านี่ STD ไม่ใช่คือเทโอป้าพี่มีให้หมดแลมโบเทสลาให้ตาเป็นขวัญเธออายุ75
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉัน
Uh-huh. Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
You can try to smooth me.
Jumping on my dick, I know she like it 'cause
Let's go.
ทำไรอะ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 อะอะอะ
A few moments later.
Run right, turn anxiety.
First blood. First blood. First. First.